สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravel.tv นะคะ วันนี้เล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูของคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เป็นเมนูของไข่ตุ๋นทรงเครื่องนั่นเองนะคะ ที่พิเศษในวันนี้ก็คือเราจะใส่เนื้อปูด้วยนะคะ เพราะว่าบำรุงสุขภาพของคุณแม่และคุณลูกด้วยนะคะ เนื่องจากมีโปรตีนสูงนะคะ และแคลเซียมด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากไข่ไก่นะคะ ตามด้วยเนื้อกุ้งนะคะ แกะเปลือกออกเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อปูนะคะ น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำเปล่า พริกไทยป่นค่ะ ผักชี ต้นหอม เห็ดหอมสดนะคะ และนี่ก็คือแครอทนะคะ อันนี้เราปอกเปลือกออกแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำมาสับนะคะ แล้ววันนี้เพื่อความสวยงามเราก็จะมีเห็ดหอมนะคะ รวมถึงแครอทนะคะ ที่เราบั้งไว้แล้วเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ ชมส่วนผสมครบแล้วตอนนี้ก็ไปลงมือทำได้เลยค่ะ เราจะเริ่มจากการหั่นต้นหอมและผักชีนะคะสำหรับส่วนรากเนี่ยเราไม่ใช้นะคะนี่เราจะหั่นทิ้งเลย และส่วนของรากผักชีอันนี้นะคะ เก็บไว้ทำน้ำซุปหรือน้ำแกงดีกว่านะคะ นี่ก็ซอยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ผักชีและต้นหอมที่ซอยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ด้านข้างก่อนนะคะ แครอทค่ะ อันนี้เราก็ต้องสับให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ นอกเหนือจากเมนูของไข่ตุ๋นแล้วนะคะ ก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกนะคะ ที่เหมาะสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ต้องการสารอาหารหรือวิตามินมากๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถแวะไปชมได้ที่ foodtravel.tv นะคะ มีเมนูค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารจีน อาหารฝรั่งนะคะ มีครบทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะซอยนะคะ ให้แครอทชิ้นเล็กลงสักนิดนึงนะคะสำหรับแครอทนะคะ มีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยก็ต้องการด้วยนะคะ รวมถึงวันนี้เรามีเห็ดหอม เนื้อปูและเนื้อกุ้งนะคะ ซึ่งปูเนี่ยช่วยให้โปรตีนสูงรวมถึงแคลเซียมด้วยนะคะ และในเนื้อกุ้งขาววันนี้เราก็มีโอเมก้าสูงเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เราซอยแครอทนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมในส่วนของเห็ดหอมนะคะ อันนี้ก็ พักไว้ด้านข้างนะคะ เห็ดหอมนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเห็ดหอมสดนะคะ ทีนี้เขามีก้านแบบนี้ต้องหั่นทิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าก้านค่อนข้างแข็งทานไม่อร่อยนะคะ จากนั้นก็หั่นเป็นเส้นยาวค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของเนื้อกุ้งนะคะ วันนี้เราจะแยกกุ้งออกมา2ตัวนะคะ เพื่อที่จะใช้ตกแต่งหน้าตาของไข่ตุ๋นนะคะ ใช้มีดกรีดหลังกุ้งนะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเขามีเส้นดำแบบนี้ ก็แกะออกด้วยนะคะ นอกเหนือจากอาหารแล้วนะคะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยก็ต้องดื่มนมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะบำรุงสุขภาพนะคะ รวมถึงให้แคลเซียมสูงนั่นเองนะคะ แล้วก็อาหารที่ไม่ควรรับประทานนะคะ ก็น่าจะเป็นของหมักดองต่างๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ควรรับประทานนะคะ ค่อนข้างเสี่ยงกับอาการที่จะทำให้เราท้องเสียได้ด้วยนะคะสำหรับของหมักดองต่างๆ ได้กุ้งแล้วนะคะ อันนี้เราจะเอากุ้ง3ตัวตรงนี้นะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กนะคะ อันนี้คุณผู้ชมจะนำกุ้งไปสับหรือบดก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ สามารถดัดแปลงได้นะคะสำหรับเมนูต่างๆ ตอนนี้เราก็เตรียมส่วนผสมครบแล้วนะคะ จากนี้ก็ทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมอ่างผสมใบใหญ่แบบนี้นะคะ รวมถึงตะกร้อมือด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องตีไข่ให้แตกนะคะ เทไข่นะคะลงในชามผสม นี่ก็เติมพริกไทยป่นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ น้ำปลาค่ะ ตีให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเติมในส่วนของเนื้อปูนะคะ ตามด้วยเนื้อกุ้งค่ะที่เราหั่นไว้แล้วสักครู่นี้นะคะ ตามด้วยผักนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ เห็ดหอมรวมถึงแครอทสับค่ะ และสุดท้ายที่เราจะใส่นะคะ นั่นก็คือน้ำเปล่านั่นเองค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันดีนะคะ จากนี้นะคะคุณผู้ชมก็ไปต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำไข่ตุ๋นลงนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานึ่งในกระทะได้โดยที่ว่าเรามีตะแกรงแบบนี้นะคะ สามารถรองภาชนะที่เราจะลงนึ่งได้นะคะ เราเทไข่ตุ๋นทรงเครื่องของเรานะคะ ใส่ถ้วยแบบนี้แล้วก็วางลงนึ่งนะคะ วิธีนี้ค่อนข้างสะดวกนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีซึ้งนึ่งที่บ้านนะคะ ก็นึ่งวิธีนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะปิดฝานะคะ แล้วก็นึ่งทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ จากนี้ก็ไปทำในขั้นตอนต่อไปได้ค่ะ หลังจากที่ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูหน้าตาของไข่ตุ๋นของเราเลยนะคะ ตอนนี้นะคะไข่ตุ๋นยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าเราต้องการหน้าตาที่สวยงามด้วยนะคะ เราก็จะจัดวางแครอทนะคะ ที่เราบั้งเป็นรูปดอกไม้แล้วนะคะ ลงไป ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ และเนื้อกุ้งค่ะ จากนี้นะคะเราจะปิดฝานะคะ อีก 10 นาทีนะคะ จนกว่าไข่ตุ๋นจะสุกนะคะ และวิธีการที่จะทำให้ไข่ตุ๋นออกมาเนียนน่ารับประทานนะคะ นั่นก็คือการตุ๋นด้วยไฟอ่อนเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กับไข่ตุ๋นนะคะ ทีนี้ก็มาดูกันเลยค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลย วิธีที่จะเช็คง่ายว่าสุกหรือยังนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไปตรงไข่ตุ๋นเลยนะคะ ถ้าไม่มีน้ำไข่ขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าตอนนี้ไข่สุกแล้วนะคะ นี้เดี๋ยวเราก็จะ จัดใส่จานรองสักนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ตุ๋นคุณแม่นั่นเองค่ะ ลองทำดูนะคะ เป็นเมนูที่ง่ายมากทีเดียวนะคะ รวมถึงมีวิตามินและก็กรดอะมิโนที่จำเป็นนะคะ ที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ต้องการค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ กับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel.tv ค่ะ